กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ผมนัสพุทธคุณรายงานตัวครับ คุณผู้ฟังครับ เรียกได้ว่ายังคงเป็นกระแสต่อเนื่อง สำหรับปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา แต่เมื่อไม่นานมานี้ครับ ทางไทยรัฐได้ออกมาเผยคำทำนายของหลวงปู่ศิลาถึงจุดจบของสงครามครั้งนี้ไว้อย่างน่าขนลุกครับคุณผู้ฟัง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันในคลิปนี้ครับ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราชวัชรธรรมโสพล หรือหลวงปู่พระมหาศิลา ศิริจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน ท่านได้เล่านิทาน ตำนานปราสาทเขาพระวิหาร และจุดจบของปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา ต่างวาระแต่เหมือนกันทั้งสามวาระดังนี้ครับ ซึ่งทั้งสามวาระนี้ หลวงปู่ศิลาศิริจันโท ท่านก็ได้เมตตาเล่านิทานให้พุทธศาสนิกชนที่เข้ากราบสักการะฟังว่า ครูบาอาจารย์ใหญ่ฝ่ายทางปราสาทเขาพระวิหารหลายองค์ที่คอยปกปักคุ้มครองเขาพระวิหารอยู่ในถ้ำ มีชื่อเป็นภาษาเขมร ต่างก็ช่วยกันคุ้มครองคนดี โดยหลวงปู่ศิลาได้แผ่เมตตาจากเทพต่างๆ จากชั้นต่างๆ ขอความเมตตาทุกชั้นฟ้าทุกวิมานให้ช่วยเพราะตัวหลวงปู่เองไม่มีอะไรขลัง ต้องอาศัยให้ท่านช่วย ทุกองค์ก็ตอบรับปากจะช่วย และยังได้บอกว่าทหารไทยสู้ได้ แค่มารฮุนเซน และหลวงปู่ศิลาท่านยังได้เมตตาเล่าตำนานอีกว่า แรกๆต้นตอของกัมพูชา ชื่อพ่อใหญ่ทอง ได้ไปเรียนของดีจากพระฤาษีทางลาว เลยไปได้นาคเป็นเมีย ชื่อสุคนธา พอเรียนศาสตร์และศิลป์เสร็จแล้ว เลยพาเมียกลับกัมพูชาได้ลูกได้เต้าหลายคน มีลูกคนหนึ่ง ชื่อพญาละแวก ซึ่งมีนิสัยคดโกงอยู่ตลอดเวลา ได้มาขอผู้เป็นพ่อไปตั้งเมืองอยู่บนยอดเขา ต่อหน้าก็ดี แต่ไม่ถึงนาที ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ซึ่งเหมือนกับฮุนเซน เหมือนกับเลียนแบบกันมาเลย พอไทยเผลอก็แอบมารบแถบจังหวัดตามแนวชายแดนของไทย ดูเหตุการณ์แล้วเชื่อเขมรไม่ได้หรอก เมื่อทหารไทยไม่ตอบโต้เขมรก็ยิ่งวางระเบิดเพิ่ม ฮุนเซนเป็นพญามารผู้ใจบาป ส่งโดรนมาสอดแนมอยู่เรื่อย มีใต้เมืองบาดาลของกัมพูชาสงสาร มาบอกว่าพ่อแม่เอ๋ย ทำยังไงถึงจะเลิกการสู้รบ ก็น่าจะเป็นการทำให้กัมพูชาพังย่อยยับไปครึ่งประเทศ กัมพูชาถึงจะยอมหยุดยั่วยุ ในวาระที่หนึ่ง เมื่อวันที่สองสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ที่วัดสวนธรรมปิติ หรือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาศิริจันโท บ้านแกเปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันนั้นมีสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางเข้ากราบสักการะขอพร จากหลวงปู่พระมหาศิลาอย่างเนืองแน่น และยังมีทหารกล้าที่รอดจากระเบิด จากสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่แปด กรมทหารปืนใหญ่ที่สาม ได้เดินทางเข้ามากราบสักการะถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ศิลา โดยหลวงปู่ท่านก็ได้เมตตามอบเหรียญขุนแผนยอดขุนพลไว้ให้พกติดตัวเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญ และยังได้มอบวัตถุมงคลให้ทหารอีกนายที่อยู่ในกองพันเดียวกัน ที่คลานเข้ามารับวัตถุมงคลจากมือหลวงปู่ไว้เป็นสิริมงคลด้วย และในวาระที่สอง เมื่อ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเก้า เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ที่วัดสวนธรรมปิติ หรือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาศิริจันโท ซึ่งพระเดชพระคุณพระราชวัชระธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลาศิริจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน ท่านได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีทอดผ้าป่าต้นไม้ โดยมีพลโทบุญสินผาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง เป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยพลตรีกิติพงษ์เนืองชมพู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นประธานกรรมการดำเนินงาน โดยมีนายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ และนายสันติจตุพันธ์ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนและสื่อมวลชน ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยเฉพาะ เอฟ ซี ท่านแม่ทัพภาคที่สอง หรือแม่ทัพกุ้ง ที่มาขอถ่ายรูปเซลฟี่จำนวนมาก ส่วนในวาระที่สาม คือวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่วัดสวนธรรมปิติเช่นเดิม วิทยาลัยการทัพบก นำโดยนายอัศวิน ตีระวัฒนพงศ์ ประธานวิทยาลัยการทัพบกชุดที่ หกสิบเก้า พร้อมด้วยคณะได้ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพลตำรวจตรี ศิรสัน เยือนสงวนชัย ผู้บังคับการภาคจังหวัดกาฬสินธุ์ คุณจุรีพร สินทุภัย ประธานแม่บ้านตำรวจ พันเอกพิเศษนายแพทย์โสรัตน์พลชัย รองผอ.สำนักงาน แพทย์ทหารกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมทีมงานรักตาและแม่บ้านตำรวจ ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการ สายตาใส ใจอาสา ถวายหลวงปู่ศิลา ด้วยการจัดบริการตรวจโรคตา มอบแว่นสายตา และเวชภัณฑ์ให้กับประชาชนฟรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมเกล้าถวายพระพร เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ได้ทำการตรวจวัดสายตาและแจกแว่นตาฟรี ให้ประชาชนที่มาต่อคิวจำนวนมาก ท่านพระครูปริยัติวรสาร หรือพระมหาชำนิ ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เล่าว่า ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระมหาศิลา ศิริจันโท หรือหลวงปู่มหาศิลาศิริจันโท ท่านจำพรรษาที่วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือพระเณรในวัด และติดตามหลวงพ่อสมาน ธรรมรักขิโต เจ้าอาวาสวัดสันติวิหารในขณะนั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ดังของทางภาคอีสานอีกท่านหนึ่งในสมัยนั้น โดยทั้งสองท่านได้ร่วมกันพัฒนาศาสนสถาน จนวัดวามีความเจริญรุ่งเรือง จนทำให้ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายครับท่านผู้ฟัง ด้วยความที่หลวงปู่มหาศิลา ศิริจันโท ท่านเป็นพระที่ใฝ่ศึกษาเรียนรู้อย่างรอบด้าน ท่านได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักขระธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสำเร็จลุนจากสปป.ลาวหลายฉบับ ศึกษากันจนแตกฉานถึงขั้นสามารถเข้าใจถึงภาษาสัตว์ต่างๆได้ อย่างน่าอัศจรรย์ บ่อยครั้งที่ท่านทำหน้าที่แปลภาษาสัตว์ ร่วมกับหลวงพ่อสมานให้กับพระสงฆ์และสามเณรภายในวัดได้ฟัง ในขณะที่ท่านทำการสอนหนังสืออยู่ อีกทั้งยังได้รับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา อันหนึ่งนอกจากหลวงปู่มหาศิลา ศิริจันโท จะมีความแตกฉานด้านพระปริยัติ ยามว่างจากวัดปฏิบัติประจำ ท่านยังออกธุดงค์ปลีกวิเวกไปตามป่าเขาในหลายจังหวัด และยังเคยเดินธุดงค์ข้ามแม่น้ำโขงไปยังภูเขาควาย ประเทศสปป.ลาว และยังได้พบกับครูบาอาจารย์ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังภาคอีสานหลายรูป เช่นหลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงพ่อมหาบุญมี สิรินทโร และหลวงปู่ลี กุศลทโรเป็นต้น ในขณะที่หลวงปู่จำพรรษาที่วัดสันติวิหารครับท่านผู้ฟัง ท่านก็ได้ตั้งใจใฝ่ปฏิบัติ ยึดหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งเรื่อยมา อีกทั้งหลวงปู่ท่านในสมัยนั้นยังเป็นพระหนุ่มไฟแรง นอกจากข้อวัดปฏิบัติทางศาสนาที่ท่านเคร่งครัดในทางปฏิบัติแล้ว ท่านก็ยังเป็นพระที่มีอารมณ์ขันในสาระอีกด้วย หลวงปู่มีความเมตตากรุณาต่อญาติโยมและสรรพสัตว์ทั้งหลาย กิจวัตรประจำวันของหลวงปู่หรือพระมหาศิลาศิริจันโทในสมัยนั้นที่ท่านชอบทำก็คือการแกะพิมพ์หรือบล็อกพระเครื่องวัตถุมงคลด้วยมือของท่านเอง โดยที่ท่านจะใช้หินอ่อนมาทำเป็นแม่พิมพ์หรือบล็อก สร้างพระเครื่องด้วยดินเหนียวหรือมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากธรรมชาติที่ท่านจะสามารถหามาได้ หรือบางครั้งก็มีญาติโยมนำมาถวาย ท่านจะใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติธรรม ทำสิ่งนี้อยู่บ่อยครั้ง จนสิ่งที่ท่านทำสำเร็จด้วยความเพียรพยายาม ส่วนพระเครื่องที่ท่านทำขึ้นมา ท่านก็จะแจกจ่ายให้กับพระเณรและญาติโยมที่มาคอยอุปถากวัดวาอารามอยู่เนืองๆ ท่านพระมหาชำนิยังเล่าต่ออีกว่า อยู่มาวันหนึ่ง หลวงพ่อสมานธรรมรักขิโต ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารในขณะนั้น ท่านได้นิมิต เห็นพระมหากัญจายนะ หรือพระสังกัญจาย ซึ่งเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในพระอสีติมหาสาวกของพระโคดมพุทธเจ้า มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นองค์ท่านสีเขียวมรกต พร้อมทอดบันไดสีทองเหลืองอร่าม จากสวงสวรรค์ ลงมายังวัดสันติวิหาร และพระองค์ท่านยังเปล่งวาจาออกมาสามครั้งด้วยคำว่า กัญจนะ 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 ซึ่งปัจจุบันพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป พระมหากัญจายนะองค์ใหญ่ ซึ่งหลังจากนิมิตได้ไม่นาน หลวงพ่อสมานและหลวงปู่มหาศิลา พร้อมญาติธรรมชาวตำบลธงธานี และลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ก็ได้ช่วยกันจัดสร้างพระมหากัญจายนะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของวัดสันติวิหาร และทางวัดสันติวิหารก็ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่เรื่อยมา ตราบเท่าปัจจุบัน ต่อมาหลวงปู่พระมหาศิลา ศิริจันโท ด้วยท่านเป็นพระที่มีความชอบในการแกะพิมพ์ หรือบล็อกพระเครื่องจากหินอ่อน การปั้นพระตามจินตนาการของท่าน และทำพระสร้างพระด้วยมือของท่านเอง ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น ท่านก็ได้นำดินเหนียว มวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ได้จากธรรมชาติ มาปั้นเป็นรูปพระสังกัญจาย ตามนิมิตของหลวงพ่อสมาน และตามจินตนาการของท่าน และหลวงปู่มหาศิลา ท่านก็ได้มอบพระสังกัญจาย ที่ท่านทำขึ้นมาด้วยมือของท่านเอง ให้กับสามเณรชำนิ หรือพระครูปริยัติวรวิหาร หรือพระมหาชำนิ ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารองค์ปัจจุบัน ให้เป็นคนเก็บรักษาเอาไว้ครับท่านผู้ฟัง นอกจากพระสังกัญจายที่หลวงปู่ท่านได้สร้างตำนานไว้ที่วัดสันติวิหารแล้ว วัตถุมงคลเครื่องรางที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่ที่วัดสันติวิหารแห่งนี้ ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่เป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกพื้นที่อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง นั่นก็คือตะกรุดปลากระป๋องหรือตะกรุดห้อยคอสุนัขพระมหาศิลาศิริจันโทวัดสันติวิหารตำนานบทนี้มีอยู่ว่าขณะที่พระมหาศิลาศิริจันโทหรือหลวงปู่มหาศิลาอยู่จำพรรษาที่วัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อครั้งที่หลวงพ่อสมานธรรมรักขิโตเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้นมีเรื่องราวเล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเรื่องมีอยู่ว่าสุนัขที่หลวงพ่อเลี้ยงไว้ที่วัดหรือที่เราเรียกกันว่าหมาวัดมันมีชื่อว่าไอแบนไอแบนมันมักจะออกไปนอกวัดไปไล่กัดเป็ดกัดไก่ของชาวบ้านแล้วโดนชาวบ้านทำร้ายด้วยการใช้หนังสติ๊กบ้างปืนแก๊ปบ้างสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านละแวกนั้นเป็นประจำหลวงปู่มหาศิลาในสมัยนั้นจึงรู้สึกสงสารเมตตาหมาไอแบนกลัวว่าจะถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตจึงนำกระป๋องปลากระป๋องที่พอจะหาได้และมีอยู่ในวัดขณะนั้นมาตัดและตีให้แบนเป็นแผ่นและลงอักขระยันต์พร้อมเสกคาถาที่ร่ำเรียนวิชามาจากครูบาอาจารย์ลงไปในแผ่นโลหะปลากระป๋องดังกล่าวแล้วนำไปห้อยไว้ที่คอหมาไอแบนวันต่อมาหมาไอแบนก็ได้วิ่งออกไปนอกวัดและดื้อซนเหมือนเดิมไปกัดเป็ดกัดไก่ชาวบ้านอีกซึ่งในขณะนั้นชาวบ้านก็ยังไม่รู้ว่าหมาไอแบนตัวดังกล่าวเป็นหมาที่ทางวัดสันติวิหารโดยมีพระมหาศิลาศิริจันโทเลี้ยงไว้จึงได้ใช้ปืนแก๊ปประจำกายซึ่งสมัยนั้นมีอยู่แทบทุกบ้านยิงไปที่หมาไอแบนแต่จะด้วยความบังเอิญหรือไม่อย่างไรปืนที่ชาวบ้านใช้ยิงหมาวัดตัวนั้นบางครั้งก็ยิงไม่ออกหรือยิงออกก็ไม่โดนหรือโดนก็ไม่เข้าแค่ถักๆชาวบ้านที่เป็นคนยิงเจ้าแบนเล่าให้ฟังอีกว่าพอโดนยิงเต็มๆกระสุนปืนแก๊ปก็แค่ถักๆเป็นรอยไหม้ไม่สามารถเจาะเข้าเนื้อหรือทำอันตรายหมาไอ้แบนได้แต่อย่างใดตนเองถึงกับงงหรืออาจจะเป็นเพราะการบรรจุกระสุนปืนแก๊ปในสมัยนั้นอาจจะใส่ส่วนผสมดินปืนน้อยไปหรือเปล่าก็เป็นได้เจ้าของสัตว์เลี้ยงที่ถูกหมาไอ้แบนสุนัขวัดไล่กัดประจำเล่าต่ออีกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายครั้งแต่พอตนทราบข่าวว่าสุนัขหรือหมาไอ้แบนเป็นสุนัขของวัดสันติวิหารและพระมหาศิลาเป็นผู้อุปการะเลี้ยงไว้และสิ่งที่ห้อยคอหมาไอ้แบนอยู่นั้นก็เป็นตะกรุดปลากระป๋องของพระมหาศิลาศิริจันโท ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก พอตั้งหลักได้จึงนำขันห้ามาทำการขอขมาพระมหาศิลา พร้อมพูดกับหลวงปู่ในสมัยนั้นว่า ผู้ข้าย่อมแล้ว ซึ่งแปลว่าตนยอมแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงเป็นตำนานให้ผู้คนได้กล่าวขานถึงตำนานตะกรุดห้อยคอสุนัข พระมหาศิลาศิริจันโท วัดสันติวิหารเรื่อยมา ตราบเท่าปัจจุบันครับ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ในพิธีวางศิลาฤกษ์เจดีย์บูรพาจารย์ พระครูทวัชสันติคุณ หรือหลวงพ่อสมานธรรมรักขิโต และพระครูปลัดวชิระโสพลญาณ หรือหลวงปู่ศิลาศิริจันโท วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด พระมหาศิลาศิริจันโท ได้ลงอักขระยันต์ที่ท่านเคยลงไว้ เสกไว้ในแผ่นตะกรุดปลากระป๋องที่ห้อยคอสุนัขเจ้าแบนในสมัยนั้น ลงแผ่นกระดาษขาวบริสุทธิ์ มอบให้กับหลวงพ่อพระครูปริยัติวรสาร หรือพระมหาชำนิ เจ้าอาวาสวัดสันติวิหารจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อนำไปจัดสร้างวัตถุมงคล เพื่อสงเคราะห์บรรดาลูกศิษย์ และนำปัจจัยจากผู้ร่วมทำบุญ ตามกำลังศรัทธา หรือแจกทานตามวาระที่เหมาะสม ปัจจัยที่ได้ให้นำมาเป็นทุนในการก่อสร้างเจดีย์บูรพาจารย์ ตามเจตนาและความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของหลวงพ่อพระครูปริยัติวรสาร หรือพระมหาชำนิ ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหาร และชาวบ้านต่อไป นอกจากพระสังกัญจายและตะกรุดปลากระป๋อง หรือตะกรุดห้อยคอสุนัข เครื่องรางของพระมหาศิลาศิริจันโท ที่ท่านสร้างไว้เป็นตำนานที่วัดสันติวิหารแห่งนี้ และวัตถุมงคลยุคต้นๆจำนวนมากที่ท่านสร้างในสมัยที่ท่านปฏิบัติธรรม จำพรรษาที่วัดสันติวิหารนั้นได้ถูกเก็บไว้รักษาไว้ในที่อันสมควรแล้วครับคุณผู้ฟัง ต่อมาเรามาฟังเรื่องราวประวัติความเป็นมาของหลวงปู่พระมหาศิลาศิริจันโทกันบ้างครับ หลวงปู่พระมหาศิลาศิริจันโท ท่านมีนามเดิมว่าศิลานินจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ขึ้นแปดค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีระกา เป็นบุตรของนายแก่นและนางน้อย นินจันทร์ บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อครั้งอายุได้ สิบห้า ปี ณ วัดธาตุประทับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบูรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่พระมหาศิลา ศึกษาพระปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และปริญญาธรรมหกประโยค รับพัดปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์ที่สอนโรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้ว หลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญปลีกวิเวกในหลายจังหวัด เช่น จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่า ณ ภูเขาอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควาย ประเทศสปป.ลาว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดินทางไปกับหลวงพ่อ บ้านชาติ วัดบ้านชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งท่านก็มรณภาพไปแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย เช่นหลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่มหาบุญมี สิรินทโร หลวงปู่หลี กุศลทโร และเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูป เช่น หลวงพ่อสมาน ธรรมรักขิโต หลวงปู่หนู อินทวันโน หลวงปู่สมสิทธิ์ ลักขิสีโร และหลวงปู่ล้อม ศีลสังวโรเป็นต้น หลวงปู่พระมหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักขระธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสำเร็จรุ่นจากสปป.ลาว หลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพสีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ สวนสงฆ์บ้านแกเปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวาย ให้หลวงปู่ได้จำพรรษาตลอดมา พระครูธรรมรัตนดิรก เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกลิ่ง วัดสุทัศน์ และหลายๆวัดในภาคอีสานจะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมโปรกแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตา เรื่องพุทธคม วัดปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และเรื่องญาณอย่างรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ พระผู้เฒ่าที่จำวัดในป่าเพียงรูปเดียวมานาน พระผู้ไม่หวังในลาภยศสรรเสริญ พระผู้เมตตา ฉันอาหารอยู่กับหมากับแมวทั้งชีวิต ไม่หรูหราไม่ฟุ่มเฟือย เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง นาวาตรีหม่อมเจ้าเวียงวัฒนาชยางกูล โปรดให้หม่อมราชวงศ์นิวัฒน์กัลยาณวงศ์และราชนิกูลหลายพระองค์เสด็จแทนพระองค์ ในพิธีเถราภิเษกถวายผ้าไตร น้ำอบไทย และแจกันดอกไม้ ถวายแด่องค์หลวงปู่ แม้ปัจจุบันท่านยังอาศัยอยู่ในกุฏิเล็กๆเพียงลำพัง มีลูกศิษย์ตลอดจนชาวบ้านไปพึ่งบารมีและใบบุญของท่าน ทั้งนี้หลวงปู่ท่านยังเป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนเหล่านาแกวิทยา และโรงเรียนแกเปะราชนิยม จังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วย กล่าวได้อย่างเต็มหัวใจครับว่า หากจะมีพระสงฆ์สักรูปหนึ่งที่กราบได้อย่างสนิทใจ นั่นก็คือหลวงปู่พระมหาศิลา ศิริจันโทนี่แหละครับ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่หลวงปู่กำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ จู่ๆได้มีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลน เกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ รถกระบะคันดังกล่าวชะลอหยุดได้ ก่อนที่จะถึงรถของหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับรถหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่มหาศิลา และแน่นอนครับว่าหลังจากมีการโพสต์คลิปดังกล่าวจากกล้องหน้ารถของหลวงปู่ ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์และมีการแชร์เป็นจำนวนมาก เมื่อมีการสอบถามนายจารุวัฒน์ภูมิเขียนอายุ สามสิบห้า ปี คนขับรถของหลวงปู่มหาศิลา โดยนายจารุวัฒน์เล่าว่าขณะเกิดเหตุตนได้ขับรถเบนซ์ทะเบียน หก กไก่ทอฐาน เก้าห้าหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานคร พาหลวงปู่เดินทางออกจากกาฬสินธุ์ได้ประมาณ สามสิบ นาที วิ่งบนถนนสายกาฬสินธุ์มุกดาหาร พอมาถึงจุดเกิดเหตุ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบ นาที ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทอง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตนก็ได้คุยกับหลวงปู่ว่าบ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จก็มีรถกระบะขับเสียหลักข้ามเลนมา ตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจมาก แต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้ขับรถรีบๆ โดยพูดเป็นภาษาอีสานว่าฝ่าวๆ แล้วตนก็ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็ว หลังจากรถพ้นจากรถกระบะคันดังกล่าว ก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่ามีใครเป็นอะไรไหม แล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดี คือรถนำขบวนของหลวงปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาศิริจันโท หลังจากเกิดเหตุรถกู้ภัยจึงได้กลับรถเพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าว ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ได้นำส่งโรงพยาบาล จากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป นายจารุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์ หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่าง โดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งคัน เพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวาน และรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลย หลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งานในวันนี้ พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็มาเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว สำหรับตนเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ เพราะในรถนั้นมีพระของหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถ ที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้า และตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดคอตลอดเวลาด้วย เอาล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของหลวงปู่มหาศิลา ศิริจันโท ที่ผมหยิบยกขึ้นมาเล่าสู่คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีเรื่องราวที่เชื่อว่าเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ศิลาอีกเรื่องหนึ่ง ที่เกิดขึ้นกับตัวของผมเอง มาเล่าสู่คุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทาง YouTube ได้มีการปิดช่องบันทึกอภิญญา เป็นเวลา สาม เดือน จนเวลาผ่านไปถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทาง YouTube ก็ได้ทำการส่งอีเมลมาหาผมในทำนองว่า หลังจากการตรวจสอบช่องของเราไม่สามารถที่จะเป็น partner ของ YouTube ได้ต่อไป แต่ถ้าหากคิดว่าทาง YouTube ตัดสินผิด ให้เราทำคลิปเพื่อยื่นอุทธรณ์ ผมจึงได้ตัดสินใจทำคลิปเพื่อยื่นอุทธรณ์ครับ แต่ก่อนที่ผมจะเริ่มทำคลิปเพื่อยื่นอุทธรณ์ ผมได้มีการเปิดเข้าไปที่หน้า Facebook ส่วนตัวของผม และเมื่อเปิดเข้าไปก็ได้เห็นคลิปของหลวงปู่ที่หลวงปู่กำลังให้พรอยู่ โดยที่หลวงปู่ท่านพูดว่า อยากได้อันใดก็ขอให้ได้ อยากได้เงินก็ขอให้ได้ ผมจึงทำการพนมมือขึ้นเหนือหัว และระลึกถึงหลวงปู่ พร้อมกับอธิษฐานในใจว่า ขอให้ลูกได้ช่องของลูกกลับคืนมาด้วยเถิดสาธุ แล้วผมก็ได้ทำการแชร์คลิปนั้นออกไป หลังจากนั้นผมก็ได้ปิดหน้าจอโทรศัพท์ และทำการทำคลิปเพื่อที่จะยื่นอุทธรณ์กับ YouTube จนเวลาผ่านไปประมาณ สามสิบ นาที จู่ๆโทรศัพท์มือถือของผม ที่วางอยู่ข้างๆโดยที่ไม่มีใครแตะต้องหรือสัมผัสอะไรเลยอยู่ๆเสียงในคลิปที่ผมแชร์ก็เด้งขึ้นมาว่าอยากได้อันใดก็ขอให้ได้อยากได้เงินก็ให้ได้ในขณะที่หน้าจอโทรศัพท์ของผมยังปิดอยู่ ผมจึงทำการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูแต่ที่น่าแปลกก็คือเมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปลดล็อก เสียงนั้นก็ได้หายไปและหน้าจอโทรศัพท์ก็อยู่ที่หน้าหลักของเครื่อง ผมจึงคิดขึ้นในใจว่าหรือหลวงปู่จะรับรู้ในสิ่งที่เราขอ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าหรือจะเป็นเพราะโทรศัพท์รวนก็เป็นไปได้ แต่ผมก็ไม่ได้ทำการใส่ใจอะไรมากและตั้งหน้าตั้งตาทำคลิปต่อไปหลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านมาถึงสี่ทุ่ม ผมทำคลิปวิดีโอเสร็จและได้ทำการยื่นอุทธรณ์ไปถึง YouTube หลังจากนั้นผมก็ได้ใช้ชีวิตแบบปกติโดยไม่ได้คิดอะไร แต่ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆทาง YouTube ก็ได้ส่งอีเมลมาหาผมว่าช่องของผมได้กลับมาเป็น partner ของ YouTube แล้วและสามารถที่จะทำคลิปได้ปกติแล้วสิ่งแรกที่ผมคิดก็คือนี่คือปาฏิหาริย์ของหลวงปู่หรือเรื่องบังเอิญกันแน่ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คิดว่าเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่หรือเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณผู้ฟังนั่นเองครับ นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ